พิกซี่กับเอ็มเพส
โอเค ได้เลยครับ
พี่ขอถาม เมื่อวานแต่ว่าไม่ต้องพูดสถานที่
ได้เลยฮะ
โอเค
ว่าเราไปที่ไหนนะ
ทางโน้น
โอเคค่ะอ่ะ ATLAS
One two three ATLAS สวัสดีครับพวกเรา ATLAS
ATLAS วันนี้ costume แล้วพร้อมเปียกมาก
เต็มที่อยู่แล้วครับผมว่าพวกเราเต็มที่ทุกวันอยู่แล้ว
วันนี้พี่ผมมีกากเพชรด้วยครับ
ไม่ใช่อันนี้ก็เป็นผิวพี่ผิวพี่มันแบบขับแสง
ธรรมชาติเหรอเนี่ย
ธรรมชาติ
โอ้โห
มาถึงก็ตื่นมาปุ๊บปั๊บเลย
ใช่ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยครับผม
วันนี้สงกรานต์วันสุดท้ายแล้วพร้อมแค่ไหนคะกับความชุ่มฉ่ำ
โอ้
โอ้โหต้องเรียกว่าพร้อมมากๆครับเพราะว่าที่ผ่านมาพวกเราก็ชุ่มฉ่ำทุกวันเลย
นี่
ใช่ครับไม่มีวันไหนไม่เปียก
เห็นบางงานเขาบอกไม่เปียกก็เปียกได้
วันนี้ต้องเปียกระดับไหนดีถึงจะกลับบ้านได้สบายใจ
ก็ feel เอาเสื้อ
ประมาณหยดหนึ่ง ประมาณหยดหนึ่ง
ก็จะบอกว่าเตรียมพร้อมอยู่แล้วครับ เตรียมพร้อมทุกงานที่จะพร้อมเปลี่ยนชุดหลังโชว์ทันที
ใช่เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยมีแค่ครั้งเดียวต่อปีนะเราก็ต้องไปให้สุดในทุกงานอยู่แล้วครับ
ใช่ครับผม
อยากสงกรานต์สัก20 วัน
ไอ้ดีเลยผมว่าตัวเปื่อยเลยครับ
ป่วย
ป่วย
ที่พารากอนนะ ใครที่อยู่แถวนี้ชวนหน่อยดีกว่าค่ะเดี๋ยวได้มาดู ATLAS กันแล้ว
ครับผมก็ใครที่อยู่แถวนี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนได้มาดูโชว์พวกเรานะครับผมแล้วก็มีอีกหลายศิลปินมากๆครับที่โชว์อยู่นะตอนนี้แล้วก็กำลังจะขึ้นโชว์นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาสนุกร่วมกันนะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็ เตรียมพร้อมที่จะสนุกเต็มที่อยู่แล้วครับผม
เพราะว่าโชว์พวกเราแบบว่า enjoy มากๆ
ใช่
ถ้าใครได้ดูก็คือต้องติดใจแน่นอน
ใช่
วันนี้เล่นประมาณ10 เพลงครับ
ใช่ครับผม
วันนี้โจ๊กแค่ไหนคะโจ๊กแค่ไหน
อาจจะมี 10บวก1บวก2อาจจะมีเป็น special นิดนึงอะไรอย่างงี้
พวกเราพร้อมเต็มที่ทุกคนอยู่แล้วครับผม
โอเค อ่ะ พวกเราสงกรานต์นี้ ATLAS ก็คือไปมาทุกที่เหมือนกัน
ครับผม
ทั่วไทยครับผมทั่วไทย
ทั่วกรุงเทพทั่วกรุงเทพ
ทั่วไทยเลยอ่ะ
ทั่วไทยเยอะไปหน่อย
ไปยังไงบ้างคะเห็นว่าแบบโอ้โหยิ่งใหญ่สนุกสนานกันมาก
ใช่ครับผมก็มีหลายจริงๆทุกเวทีแบบประทับใจทั้งหมดเลยครับทุกคน joy มากๆ แล้วก็สามารถให้พวกเราได้เปียกได้อย่างเต็มที่ครับผม
ถูก
ใช่แล้วก็รู้สึกประทับใจด้วยครับผมที่แบบคนไทยทั่วประเทศอะออกมาเล่นด้วยกันอะไรอย่างงี้แบบ
ใช่
ใช่
ออกมาซึมซับวัฒนธรรมไทยแล้วก็รู้สึก happy มากๆครับที่ทุกคนยัง enjoy สงกรานต์เหมือนเดิมอยู่ก็อยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆเลยครับผม
เหมือนปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่กลับมาเกือบ100%
ใช่ใช่
รู้สึกคิดถึงบรรยากาศแบบนี้สุด
เขาบอกว่า ATLAS ก็คือพลังเหลือมากเลยในแต่ละเวทีมันยังไงคะ
ก็เราอยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราครับใช่
คือจะบอกว่านอกจาก ALIZ ที่ตามพวกเราไปทุกที่แล้วอะยังมีคนดูคนอื่นอีกที่แบบว่าบังเอิญมาเจอเราครั้งแรกอะไรเงี้ยครับเราก็อยากสร้างแบบประสบการณ์ดีๆครั้งแรกที่เราเจอกันให้กันและกันเนี่ยครับผม
ใช่ครับ
แต่อย่าง ATLAS แค่เหมือนกันจะเป็นแบบตัวแทนที่พร้อมที่ขึ้นเวทีใหญ่ๆด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกตื่นเต้นตลอดครับที่ได้ขึ้นด้วยกัน แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้เจอกันหลังเวทีเลยอะไรก็ตามครับ รู้สึกว่าเหมือนทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันครับผม
ใช่ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เจอกันตลอดนะ
สงกรานต์นี้รู้สึกยังไงที่แบบว่าเราตกแฟนคลับได้เพิ่มอีกเยอะมากเลยในแต่ละ
รู้สึกอย่างแรกเลยขอบคุณครับ ขอบคุณโอกาสทั้งหมดที่เข้ามาหาพวกเรานะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่แบบเชื่อมั่นในตัวพวกเราในการมอบความสุขกับทุกคนนะครับ แล้วก็ทำเต็มที่ทุกงานอยู่แล้วครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาสนุกกับสงกรานต์ปีนี้ไปด้วยกันกับพวกเราครับผม
งั้นแสดงว่าวันนี้ก็คือไม่ซ้ำแน่นอน
ไม่ซ้ำไม่
ไม่ซ้ำแต่เปียกแต่เปียกแน่นอน
แต่เปียกซ้ำ
เปียกซ้ำแน่นอน
อ่ะงานหน่อยสิเห็นว่าประกาศไปแล้วว่า ATLAS จะมีคอนเสิร์ต
เย้
สักที
พร้อมมา spoil กันที่
ก็
3 สิงหาอะไรแน่ๆ
3 สิงหาแน่ๆครับใช่
ไม่บอกวันละ
ที่ไหนที่ไหน
ธันเดอร์โดมใช่ครับผม
ยังไงสิความอึดอัดที่แบบต้องปิดกำไว้อะพอได้ประกาศแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
โอ้
เอาตรงนะครับผมอะไม่รู้เลย จริง ๆ เพราะว่าเขาก็กลัวผมหลุดแหละผมก็เข้าใจ
แต่ทุกคนรู้นะ
เอาจริงปะเนี่ย
ที่รู้น่าจะเป็นคนนี้นะคะคุณสมคิดคะยังไงคะ
ครับ
คุณรู้วันอยู่แล้วเหรอครับคุณสมคิด
ก็รู้มาสักพักไง
เออ
แต่ไม่ได้บอกใคร
เออเพราะว่า
เพราะเป็นคนจัดการเองหยอกหยอกพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ผมว่าทุกอย่างมันอยู่ใน process ครับ แล้วก็อยากให้ตอนนี้ทุกคนมาสนุกกับพวกเราในแต่ละแบบแต่ละเทศกาลแต่ละงานที่กำลังจะมาถึงก่อนใช่ครับผมแล้วก็เราจะคอยอัปเดตไปเรื่อยๆครับว่าจะมีอะไรออกมาบ้างหรือว่าแบบคอนเสิร์ต
พี่มากเลย
คอนเสิร์ตจะมีเพลงแค่นี้ได้ไง
โอ้
ก็กะมาเลยว่าณวันที่แบบประกาศแฟนตื่นเต้นมากเราสองแถวแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง
อะไรนะครับ
ใจฟูนะตอนประกาศอะ
สองแถบสองแถบรู้สึกไงบ้าง
ที่แบบว่าประกาศว่า ATLAS จะมีคอนเสิร์ตแล้วอะไรเงี้ย
จริงๆเขาก็ผมเห็นหลาย ๆ คนก็ดีใจกับพวกเรา เพราะว่าเหมือนทุกๆคนก็น่าจะรอเหมือนพวกเราที่จะแบบมีคอนเสิร์ตอะครับก็คือตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็เราจะทำให้มันสนุกมากๆจริง
เราเตรียมอะไรยังไงบ้างคะ
ก็เรียกว่าได้เตรียมแล้วก็พี่ทีมงานก็ได้ถามเราในหลาย ๆ อย่างแล้วครับผมแล้วก็เราก็ให้ input ไปแล้วด้วย
แล้วเราก็จะมีแบบว่าส่วนร่วมกันทุกคน
ใช่ใช่ครับ
ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตเนี้ยพวกเรา plan มาตั้งแต่เราเกิดแล้วครับผม
ก็อาจจะเวอร์นิดนึงแต่ก็เห็นด้วย
ก็ยังจะเกิดมาไม่นาน
ออกแนวเลิศแล้วนี่
ผมบอกได้อย่างหนึ่งเลยคือ ถ้ามาดูอ่ะคุ้มแน่นอนฮะ
ใช่
ใช่ คุ้มกับค่าบัตร คุ้มกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น
มันจะมีความ special อะไรยังไงบ้างในฐานะที่แบบมันเป็นคอนเสิร์ตแรกของเรา
โอ้
โห special ตั้งแต่มีพวกเรา7คนแล้วครับอ๋อก็มันเป็นคอนเสิร์ตของเราที่
แล้วมีใครอีกนะคะมี guest เติร์นอกค่ายอะไรยังไงไหมเอ่ย
โอ้อันนี้ยังไม่ทราบครับผม
อันนี้ต้องรอติดตามทาง Official ครับประโยคเดิม
เอาอย่างเดิมอย่างเดิม
แต่มี guest แน่นอน
อะไรนะครับ
guest แน่นอน
อันนี้ก็ยังไม่
อันนี้ไม่ทราบ
เอาจริงหลังๆค่ายเริ่มไม่อยากบอกแล้วพวกเราแล้ว
ใช่ครับ
แบบพูดไปเรื่อยเลย
แล้วอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรนะต้องมีธงมีอะไรด้วยหรือเปล่า
อันนี้ก็ลองติดตามทาง official ครับ
จะเป็นธงสีอะไรยังไงนะรูปร่างลักษณะยังไงนะคะเอาเพื่อนทำภาพหรือยัง
อุ้ย
จริง ๆ อันนี้ต้องพูดตรงๆว่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ใช่ครับ
เราไม่ทราบจริง
เพราะตอนนี้คือเราทำใน part ของฝั่งพวกเราคือแบบเตรียมโชว์แล้ว เราได้เริ่มไปแล้วส่วนหนึ่งครับผมก็อยากให้ทุกคนได้แบบรอติดตามดูผมว่ามัน
จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ครับจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเกือบแล้วเมื่อกี้
แสดงว่านอกจากแบบว่าจะได้เห็นแบบใน part ร้องเต้นอะไรเงี้ยมันน่าจะมีแบบ part อื่นๆที่เราอยากทำกันด้วยหรือเปล่า
หุย
ก็อาจจะครับ
ใช่อาจจะ ผมว่าอยากให้ทำอะไรลองเสนอมาใน
ลองเสนอมา
ลองเสนอเข้ามาครับ
ยังทันนะครับลองเสนอ
ใช่
เผื่อเพิ่มอะไรเข้าไปได้
เพื่อแบบเห็นปุ๊บเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่น่าสนใจอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราอยากทำอะไร
โอ้ยเราอยาก
หลายอย่างเลยครับ
ใช่ครับผม
อยากให้
ไหนขอสักตัวอย่างแต่ไม่รู้ได้ทำหรือเปล่าแต่อยากทำในคอนเสิร์ตครั้งนี้
โหผมอะครับผมอยาก
ได้เจอทุกคนก็พอแล้วครับ
เออ
จริง
ใครอยากทำอะไรบ้างอะไรมาดีกว่าอยากทำ
เก่งนะเราน่ะ
ผมอยากร้องเพลงไปด้วยแล้วก็ติดปีกอะครับปีก
เอออ๋อ
แล้วบินไหม
กลัวไม่เอา บินนี่ไม่เอาดีกว่า
แต่ว่ามีปีกเฉยๆก็โอเคแล้ว
ใช่อยากใส่ครับเหมือนตอน fan meet
ใช่ใช่ใช่
ใครใส่นะ
พี่ภู
ภูมิกับนาย
เอาของพี่นายแล้วกัน
เออปีกใหญ่ดี
อ่ะนั่นนะคะ
อยากเอ้ยแต่ผมอยากบินนะ อยากบินอยากลองขึ้นไปที่สูงๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนแต่อยากได้ประสบการณ์นี้
ผมอยากทำอะไรเหรอ ผมว่าอยากทำอะไรอะไม่มีอะไรครับ แต่ผมว่าอยากให้คอนเสิร์ตเป็นพรุ่งนี้แล้ว
เออ
อยากรีบขึ้นแล้ว
เราอ่ะเพิ่งเกิดอ่ะ
อ๋อ
แล้วคอนเสิร์ตพวกนี้แล้วไม่น่าจะมีใครมาดู
เออ
เพราะว่าไม่ทันกัน
งงกันอยู่กำลังงงกันอยู่
พี่ก็คงเต้นไม่ทันเหมือนกัน
ผมอยากร้องเพลงในน้ำครับ
เฮ้ยร้องไงอ่ะ
ออกแนวเลิกอีกแล้ว ออกแนวเก่ง
ไม่ก็พี่เขาบอกว่าอะไรก็ได้ไงไม่รู้จะเกิดขึ้นจริงไหม
อันนี้คือยังไม่ถอด character จาก MV
ใช่ คือก็เอาเป็นอควาแมนตัวจริง เป็นนางเงือกตัวจริง
ผมอยากทำอะไรที่คนดูจะไม่คาดคิดว่าผมจะทำ
เออ
แค่นี้พอ
เออ
เช่นการหมุนคอ
ไม่เช่นอะไรทั้งนั้น
คอเลยเหรอ
ผมอยากยืนในบนเวทีแล้วก็มองไปแล้วก็เห็นแสงไฟจากทุกคนมันสวยงามมากเลยครับ
กับพยายามแล้ว
ผม
สปอตไลท์กันคนละดวง
ผมเอาจริง ผมว่าของผมอะยังไม่รู้แต่ที่อยากเห็นแน่ๆคืออยากเห็นเพื่อนๆ T-Pop ในงานด้วยอยากให้เขามาดูกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราเองก็เคยไปดูของเขาหลายคนแล้วก็อยากให้เขามาดูพวกเราบ้างแล้วก็ถ่ายรูปนะ
ใช่
ไม่รู้นะ
ก็ฝากด้วยครับ ฝากด้วยฝากถึงคนที่แบบสนใจนะฮะสามารถติดต่อมาได้นะครับผม
เราไม่ได้ต้องติดต่อเขาเขาจะติดต่อ
อ๋อเออว่ะ ขอโทษ ครับผม
อ่ะเพลงล่าสุดล้านวิวแล้ว
เย้
เย้
ยังไงบ้างคะความรู้สึกของ ATLAS ก็คือแบบมาแรงตลอด
อิ่มครับคือเหมือนเพลงนี้เราตั้งใจให้แบบเติมเต็มทุกคนอยู่แล้วครับเหมือนเป็นพลังให้กับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบเพลงนี้กันนะครับผมแล้วก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการแบบเติมพลังในแต่ละวันให้กับทุกคนได้ครับผม
โอเคอ่ะงั้นเดี๋ยวเราฝากเลยค่ะฝากให้ทุกคนมาแบบว่ามาเจอกันแล้วก็ฝากคอนเสิร์ตให้เตรียมพร้อมกันด้วย
ครับผมก็ฝากนะครับผมวันนี้พวกเรา ATLAS ที่สยามพารากอนนะครับผมก็ยังมีอีกหลาย ๆ วงแล้วก็อีกหลาย ๆ วันนะครับ ที่จะเล่นน้ำกันได้นะครับ ก็ฝากทุกคนอย่าลืมดูแลตัวเองแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับผมแล้วก็ละครเวทีก่อน
ละครเวที
ละครเวที
ถึงไหนแล้วคะละครเวทีถึงไหนแล้ว
ก็
เอาเลยเลยเลย
เอาเลย
ก็ละครเวทีครับนิทานหิ่งห้อยร้องเพลงเฉลียงนะครับผมก็ฝากทุกคนยังกดบัตรได้อยู่นะตอนนี้ยังเหลืออยู่บน Eventpop นะครับผมก็ฝากไป support กันด้วยพวกเราก็จะซ้อมอย่างเต็มที่แล้วก็ทำออกมาอย่างเต็มที่นะครับผมนอกจากนั้นแล้วเรายังมีช่องทางรายการอย่างเช่น ATLAS Play ทุกคนติดตามอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะปล่อยออกมาเรื่อยๆทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆมี vlog ออกมาเรื่อยๆนะครับก็ฝากติดตามที่ ATLAS Official ด้วยนะครับ
แล้วก็คอนเสิร์ต
ครับผมที่สำคัญนะครับคอนเสิร์ตของเรานะครับ 3 สิงหาคมนี้นะครับผมที่ Thunder Dome นะครับ ATLAS Concert นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาหาพวกเรากันนะครับผมก็ครับมานะฮะ
ฝาก
ขอเลยครับใช่
ติดตามใน official ว่าจะแบบเปิดขายบัตรตอนไหนอะไรยังไง
ใช่ครับผมใช่ครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาสนุกด้วยกันครับผม เราทำมันอย่างเต็มที่
ครับ soon soon
soon soon
ค่อยทยอย spoil
ได้ครับผม
ใช่ครับ มีเวลาอีกให้ spoil เยอะเลยครับ
ขอบคุณนะครั
ขอบคุณครับ
บ
อ๋อ soon แบบ soon เหรอนะ
เร็วๆนี้
อ๋อ
แล้วก็ soon soon
ก็ soon